สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆอันนี้มันมันเป็นชุด test โควิดสำหรับ ใช้ภายใน แต่จริงๆแล้วผมผม ผมเข้าในแอปแปลภาษา แปลภาษาเข้าเขาอ่านว่าซา ซาแปลว่า ชุด test สำหรับซา ซึ่งผมก็เข้าใจว่า น่าจะเป็น ชุด test สำหรับโรคซา โรคซาคือหมายถึง ไวรัสชนิดหนึ่ง แต่ ผมเห็นใน คลิปคลิปหนึ่งที่ลงใน YouTube ผมจะลอง test ดูว่า ไวรัสซา ไวรัสซาอีกตัวหนึ่ง ไวรัสโควิดอีกตัวหนึ่ง มันจะ test ได้เหมือนกันไหม เขาบอกว่าถ้าขึ้นหนึ่งขีด
这次我真的睡着了。
ไม่ได้เป็น ถ้าขึ้นสองขีดเป็น ผมลองดู จะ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  test ให้ดูนะครับ ในชุด test ของกล่องของนี้ผมก็ได้รับมาจากเพื่อน ที่เขามาจากเยอรมัน เขาบอกว่ามันใช้ test โควิดได้ประกอบด้วย หนึ่งน้ำยา test ตัวนี้ ตัวนี้นะครับสอง ไม้ปั่น test สาม ชุด test พึบ ถ้าเป็นมันจะขึ้นสองขีดแดง สองขีดแดงตัวนี้นะ แต่ผมไม่การันตีนะครับ คำว่าการันตีหรือไม่การันตีก็คือชุดนี้ เขาบอกว่าชุด test สำหรับโรคซา ต่อเลยนะครับ ด้านในชุดนี้จะมี อะไรประกอบไว้บ้าง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่นี่ เราต้องเอาไม้แหย่เข้าไปในด้านนี้ โดยที่เราแกะด้านนี้แล้วก็เอาไม้ปั่นตรงนี้ อ่ะ เขามีการอธิบาย อ่ะ แกะนะครับ ที่ผมเทสเนี่ยผมกลัวมันลงปอด ลึกประมาณเท่าไหร่สองถึงสามเซนติเมตร หมุน ด้านขวานะครับด้านขวา เออ อ่า <coughs> ดูน้ำตาดูน้ำตาดูน้ำตา ไหล ถ้าพ่อเป็นลูกเป็นด้วยแย่ใช่ไหม หยดใช่ไหม หนึ่ง สองหก
เลย อ่าเลย
ปิดปิด
เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์
เต็มแล้วขึ้นแล้ว นี่ไงขึ้นแล้วกำลังขึ้นกำลังขึ้นแล้วนะครับสีแดงหนึ่งขีดแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับสีแดงขึ้นแล้วหนึ่งขีดแล้วเนี่ย นี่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  หนึ่งขีดแดงแล้ว positive นี่ไง เป็นบวก คือติดแน่นอน ถ้า negative เป็น ลบ เฮ้ยหลอดละมั้งผลมันออกว่า อย่างนี้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
这次我真的睡着了。
ผลเป็น ลบแตงแนว กูรอด ไม่เป็น จบคลิปครับ